ควันใจรถแห่แน่นอนเพราะเพลงของกูไม่ได้ทําให้เศร้าใจคว,วันใจรถแห่แน่นอนพี่มาเห็นน,อน้องก็ถึงน้องกระเด้าไปควันใจรถแห่แน่นอนจะเกิดอายพร้อมลงมาเต้นกันดูไหมพี่คนใจรแแถแห่จะเป็นคนใจนออาช่างคนที่มันชอบได้พเปคนคนใจรถแห่ควันใจรถแห่แน่นอนเพราะเพลงของกูไม่ได้ทําให้เศร้าใจควันใจรถแห่แน่น คนใจน้องหาช่างคนที่มันชอบได้เป็นคนใจรดแหวปัดโทเอ้ยก็เคยบอกมึงไปแล้วว่าทำไม่ชอบไปย่าดูเก็บเลนก็ฮิตถูกบ้านเธอเมื่อกมึงก็ด่าโูกูไม่สนใจแล้วเหยียดก,กันต่อไปโหลดเห็นเอวตอนเธอโยกข้อมือก็ก็ไปแล้วอย่าพึ่งได้กูไว้ระวังจะตกมาตายตอนที่เธอเร่งมันมีเสน่ห์ตรงขาลายชุกแนวเปรมมันคือสิ่งที่ท้าทายแต่พวกม,มึงด่านในคอมเมนต์กูไม่ต่อไปหาควาทางดูชายแต่สไตล์ทำในสิ่งท<ว>ี<ว>่ตนมีไทยแลนด์เดสมัยกันละยังคงมีรัชโยโนไดโนริต อยาขยายเป็นวงรีดีใจด้วยซ้ำที่ได้เป็นควัใจขอเสียงดังได้เอเป็นน้าจักไปเดินมาเลยอาย้าอยู่ตรงนี้นำก็ไม่มีใครมาสนุกเฮฮาเดินเข้ามาเพไม่พิษไม่ภยัยถึงนองมีเจตนาจะเป็นคนดังให้งอายไปนำก็เป็นคน ไม่เศร้าใจควันใจรถแงแน่นอนพี่มาเห็นน้องต้องถิงนกก่น้องกระเดาไปควันใจรถแนแน่นอนจะเกิดไยพร้อมลงมาเต้นกันดูไหมไพี่คนใจรถแ่ถ้าเป็นคนใจน้อง่าชีางคนที่มันชอบได้ป็นคุ้นใจรถแหควันใจรถแงแน่นอนเพราะเปลงของกู คนใจนอกหาช่างคนที่มันชอบได้เป็นคนใจรถแห่แสงไฟรถแห่สะท้อนตะสว่างว่าปวารำแสงพิกขับีหนาึงสว่างโคตรเพรเพลงกูดังหน่อยก็ด่ากูตลาดล่างอาร์เรเตอร์ซักบ,บา้างเพาะเพลงกูตลาดโลกแต่เพ,เพราะมึงไม่ชอบไม่จนหัวใครเราอยากดีบ้างไหมในเราหัวคน ไม่สนเธอเดา้าพื้นมอดที่หัวใจว่าไปก็ไม่ต้องใช้แค่ขอรูปไลน์ไป้ทหัวนมนมมาคทีพอบไม่เป็นไรก็แค่หัวใจคุณโยกเต้นแม่จะเหงื่อแหลงให้ซีข้างในคุณชกพี่แรบเนหมอลำกระอยตามกรรมกลวาวย้ทำมือไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทัประเทศจะฟังเองกว่าจะมีวันนี้คุณนึกว่าฝันไป ไดาแรงกว่านี้ได้ไหมมันไม่ค่อยฝังใจตัวกูร้อนแห่อยู่แล้วไม่ว่าฉันได้ร่มพี่พ่อแม่น้องป้าไปถึงรุ่นยากกูเองก็ขวัญใจักเชิญมาเลยอายจอยู่ตรงนี้น้งก็ว่ามีใครมาสนุกเฮฮาเดินเข้ามาบ่าไม่ผิดมีภยัยถึงน้องมีใจแต่กเป็นคนดังถึงง่ายไป้องก็เป็นคนฟังอย่าเศร้ามาคอยมาสนุกกับมอ แน่นอนจะเกิดอายพร้อมลงมาเต้นันดูไหมเป็นคนใจรอดแข่ถ้าเป็นคนใจน้อง่าช่างคนที่มันชอบไา้เป็นคนใจรถแข่วันใจรถแฮ่แน่นอนเพราะเพลงของกูไม่ได้ทาให้เศร้าใจควันใจรถแฮ่แน่นอนพี่มาเห็นน้องต้องถีนนกกระเด้าไปใจรถแข่แน่นอนจะเกิดอายพร้อมลงมาเต้นันดูไหมเป็นคนใจรถแข่ถ้าเป็นคนใจน้อง่าช่างคนที่มันชอบได้เป็นคนใจรถแข่มามามาม่จ้า นใจมันเลยไอ้ว่าสนุกกันดีว่าอย่าไปทุกใครเีเวลาัน